โดเรมอนตอนเจ้าสาวของโนบิตะ
โนบิตะคะแนนนี่มันอะไรกันนะฮะ เธอเองพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องทำงานทำการแล้วก็แต่งงาน แล้วจะบอกกับลูกเธอว่ายังไง คิดจะบอกว่าพ่อสอบได้0 คะแนนเป็นประจำงั้นหรอกเหรอ โนบิตะฟังอยู่หรือเปล่า
นี่พอเธอเป็นผู้ใหญ่แล้วอยากเป็นอะไรเหรอ
ฉันอยากเป็นทนายความ
เหรอ
ฉันอยากเป็นเจ้าสาวจ้ะ
ของใครล่ะ
เรื่องนั้นจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า
ฟังหูผึ่ง
บอกไม่ได้หรอกนะ
ส่วนฉันนะถ้าจะแต่งงานแล้วก็จะต้องได้ไอดอลอย่างมารุอิมาริจังมาถึงจะคู่ควร
เฮ้ย
เป็นไรไปเหรอแอน
แม่ของฉันบอกว่าถ้าจะหาเจ้าสาวแล้วก็ต้องหาผู้หญิงที่แข็งแรงบึกบึนขนาดยกตู้เย็นไหว
โอ้โหนึกภาพออกเลย
อย่าหัวเราะก็ได้เปล่า
เดี๋ยวก่อนสิจะว่าไปแล้วเราก็ไม่รู้ซะหน่อยว่าจะได้แต่งงานหรือเปล่าอะนะ
เฮ้ยมันก็จริงอะนะ เฮ้ย คิดแล้วคิดอีกแกหาว่าฉันจะหาเจ้าสาวไม่ได้ใช่ไหมแล้วที่แกล่ะว่าไง
ฉันต้องได้แต่งงานแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
โนบิตะเนี่ยนะได้แต่งงานเหรอ ขำ
คนที่สอบได้0 คะแนนประจำไม่มีทางได้แต่งงานอยู่แล้วเราจะบอกให้
โอ้ย
ใช่เลยใช่เลย
เร็วจังเลยนะเมื่อไม่นานมาเนี้ยยังเข้าโรงเรียนอนุบาลอยู่เลย
ฮะเผลอแป๊บเดียวก็เป็นเด็กประถมแล้ว
อีกไม่นานก็จะขึ้นชั้นม.ต้นแล้ว
แล้วจากนั้นก็เรียนต่อม.ปลายแล้วก็มหาลัย
เฮ้ยถ้าเข้าได้ก็คงจะดีนะ
ฮะ เออ อ่ะนี่มันรูปถ่ายตอนแต่งงานของพ่อกับแม่หรือเปล่า
ก็คิดถึงจังเลย ฮะ
อ้าว ฮะมีอะไรหรือเปล่าครับ
โนบิตะจะมีเจ้าสาวเหมือนคนอื่นหรือเปล่านะ
นั่นสิ
กลับมาแล้วครับ
ฮะ กลับมาแล้วเหรอ
อ้าวเป็นอะไรของเขานะ
อย่างนี้นี่เองอ่ะ
ไม่แน่ว่าบางทีนะฉันอาจจะไม่ได้แต่งงานเหมือนคนอื่นเขาก็ได้จะทำไงดี
เฮ้ยนี่นายน่ะกลุ้มใจเรื่องนั้นจริงๆเหรอเนี่ยฮะ อ๋อถ้าขาใจขนาดนั้นแล้วก็จะไปดูให้อาม่าฮะ
ไปดูอย่างนั้นเหรออะไรอะไปดูอะไร
ก็ใช้ time machine ไปดูเจ้าสาวของนายยังไงเล่า
เฮ้ย
อะไรหน้าแดงเลย
อะไรกันนะแต่ว่าฉันเขินนะ
เขินเนี่ยก็ไม่ต้องไปหรอก
เอ้ยอย่าฉันอยากเห็นอยากเห็น
เอาไงกันแน่ล่ะเอายังไงกัน ไปอีก25 ปีข้างหน้าถ้าเป็นตอนนั้นแล้วก็ต่อให้เป็นนายก็ต้องเจอผู้หญิงสักคนเหมือนกันแล้วน่ะ
พูดแบบนี้ฟังดูไม่เข้าท่าเลยอะ ฮะ อุ้ยโผล่มาในห้องน้ำซะได้นี่
เอ๊ะสงสัยว่าจะสร้างใหม่แล้วละมั้งเนี่ย
งั้นเหรอ เอ๊ะเฮ้
คราวนี้อะไรอีกล่ะ
ก็มันมีแต่ห้องน้ำอะสิ บ้านของฉันจะกลายเป็นห้องน้ำสาธารณะไปแล้วเหรอ
จะอา
อ๋อ
เฮ้ย อ้าว
อ๋อ
โอ้โหแล้วแถวๆนี้เองก็กลายเป็นสวนสาธารณะด้วย
แล้วบ้านของฉันอยู่ที่ไหนล่ะ ว้าวยอดเลยเท่ชะมัด โอ้โหรถที่วิ่งอยู่นี่เท่ไปหมดทุกคันเลย อันนั้นป้อมตำรวจลองไปถามดูตรงนั้นก็ได้
อ๋อแถวนั้นกลายเป็นสวนสาธารณะไปเมื่อ10 ปีก่อนแล้วล่ะ
โอ้อย่างนั้นเหรอครับ
คุณโนบิสินะ
โนบิโนบิตะที่เป็นคนงุ่มง่ามซื่อบื้อแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เรื่องสักอย่างนะครับ
เจ้ย
คุณโนบิโดบิตะอยู่แถวโน้นน่ะย้ายไปอยู่ที่แมนชั่นแห่งนั้นแล้วล่ะครับห้องเบอร์68ชั้น12ล่ะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สภาพในเมืองเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยอ่ะ
อืม
โอ้สุดยอดได้อยู่ในที่แบบนี้เชียวเหรอเนี่ยฉันกลายเป็นคนรวยไปแล้วสินะ
ฮ่าได้อย่างนั้นมันก็ดีอะสิ
โอ้โห
โอ้โหบื้อ
เร็วปื๋อเลย
เออ ฮะ ที่นี่ไง
เออคือ เดี๋ยวก่อนสิ
ฮะ
ฉันว่าอย่าเจอกันเลยดีกว่านะ
มันก็จริงอะนะ
ฉันอยากจะแอบดูเงียบๆน่ะ
อ่ะดีละงั้นฉันให้ยืมแว่นตามองทะลุ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงแบบไหนก็มองทะลุได้หมดเลย
จะใช่ไอ้นี่แล้วมองเห็นได้เหรอ แต่ว่าถึงจะเป็นบ้านของตัวเองก็เถอะการแอบดูคนอื่นแบบนี้มันไม่ค่อยจะดีเลยนะแย่ชะมัดเลยอ่ะ
ถ้างั้นก็เอาคืนมา
เอ้ยไม่ได้ฉันจะดู ฮะ เจอแล้วเจอแล้วโดเรมอนเจ้าสาวของฉันไงมีจริงๆด้วยเฮ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีเฮ้ยเขินจังเลย
ฮะ เหรอ เอ้ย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  ดีจังเลยนะเป็นคนแบบไหนล่ะ
เธอหันหลังอยู่ก็เลยมองไม่เห็นอ่ะ
อะไรล้มตึงเลยปิดเป็นอะไรมีอะไรเหรอมีอะไรเหรอไหนดู
ไม่แบบนั้นไม่เอา
ที่มีอะไรดีไหมเจ๊ยนี่มันเนี่ยจ้ะ
เอ้ยไม่เอาเลยฉันไม่เอาน่ากลัวออกอ่ะ
นี่ก็มาบอกฉันแล้วมันจะได้อะไรเล่า ช้าจังเลยนะว่าไปที่ไหนของเขากันนะ
ไม่เอานะทำอะไรสักอย่างสิโดเรมอนฉันไม่เอานะ
แต่ว่าอย่างน้อยนะเราก็รู้แล้วว่านายได้แต่งงานเนี่ยมันก็ดีแล้วนี่นะเนอะดีมากดีมาก
ไม่ดีไม่เอาไม่แต่งงานยังจะดีสักกว่าอีกอ่ะ
ฮะ จริงสินี่ลองเข้าไปดูให้ใกล้ๆกว่านี้ดีกว่านะมีตรงไหนที่เข้าไปได้ใกล้ๆบ้างนะดูให้ชัดๆเลยเอาตรงไหนดีตรงไหนดี
แค่ดูจากตรงไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ
เอาละจับตัวได้แล้ว
เฮ้ย
มานี่เลยมานี่
ไม่นะ
อ๋อนี่
ฮะโนบิตะ เฮ้โนบิตะ
ทักผิดคนแล้วล่ะครับ นี่
เฮ้ เฮ้
เฮ้ย
เธอดิชอบมารังแกลูกซื้อเดทาโร่ของฉันให้ร้องไห้อยู่เรื่อยเชียวนะ
โนบิสเกะลูกชายฉันเป็นคนผิดเองล่ะค่ะ
โนบิสเกะลูกชายฉัน
อ่ะลูกเองก็ขอโทษซะสิ
นี่
สั่งสอนลูกให้มันดีกว่านี้ด้วยแล้วกัน
ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะ
อุ้ย คุณชิซุกะ
คุณชิซุกะเป็นเพราะคุณไม่ดูแลลูกให้ดีๆนั่นแหละ ให้ไหวแล้วให้ตายสิ
โทษนะคะ
ชิซุกะเหรอ
โอ้ย
หรือว่าจะเป็นชิซุกะ25 ปีข้างหน้า โนบิสเกะที่ว่านั่นหน้าตาคล้ายกับฉันแสดงว่าเป็นลูกชายของฉันแล้วสิ ส่วนแม่ก็คือชิซุกะ นั่นก็หมายความว่า สรุปแล้ว
อืม
หรือว่าคุณคือมินาโมโตะชิซุกะ
จะพูดเรื่องที่รู้อยู่แล้วขึ้นมาทำไมกัน
เฮ้ยชัยโย
เอ๊ะ
งั้นเหรอเป็นเธอเองเหรอเนี่ยชิซุกะสินะโอ้โหมีความสุขจังเลย
นี่กล้าเรียกแม่ว่าเธอได้ยังไงกันฮะ
มีความสุขจังเลย ว้าย
คุณพ่อเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็สงบเสงี่ยมขนาดนั้นแท้ๆแต่ทำไมลูกถึงกลายเป็นคนดื้อรั้นได้นะนี่แน่นี่
จะทำอะไรเนี่ยหยุดนะผิดตัวแล้ว
ตีนะสิ กลับมาแล้วครับเอ๊ะ เธอทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย
ทีนี้เข้าใจหรือยังอะนั่นน่ะโนบิสเกะ
เอ๊ะ มามีโนบิสเกะสองคนเหรอเนี่ย นี่นายเป็นใครกันน่ะทำอะไรอยู่กันแน่ฮะ
โนบิสเกะ อย่าใช้ความรุนแรงนักสิต้องตั้งใจเรียนด้วยรู้ไหมยุย
แม่ครับเจ้านี่เป็นมนุษย์ต่างดาวมันคิดจะปลอมตัวเป็นผมแล้วก็ยึดครองบ้านหลังนี้
โหนี่กล้าทำกับพ่ออย่างนี้ใช่เหรอ
พ่ออะไรกันเล่าโถ่
ห
พ่อเหรอพ่อเหรอนี่ไงนี่ไง
ยุดนะหยุดหยุด
นี่นี่นี่ นี่นี่ไงนี่ไงพ่อเหรอพ่อเหรอ
หยุด
เฮ้ย ช้าชะมัดเลยโนบิตะเนี่ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยรีบหนี
ฮะ โอ้โห
นี่
แล้ว
เสียงจอกแจ๊กเลย
แน่ หน่อยนะ
จะ
โดเรมอนช่วยด้วย
เฮ้ย
หยุดนะหยุดหยุดเลยนะแล้วโดเรมอนหนีเถอะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเอ้ยเอ้ารอด้วยสิโนบิตะ
อ้าว
เร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะ โดเรมอน
เฮ้ยโดเรมอนขึ้น time machine แล้วสิเร็ว
เฮ้ย
น้อยจะหนีไปไหนเล่า
จะถูกตามทันเราเห็นหรือเปล่าเล่านั่นน่ะ
เฮ้ย
วิ่งมา
มี
หยุดนะ
เร็วเร็ววิ่งเข้าไปเร็ว
เร็วเข้า
น้อยนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีใครก็ไม่รู้เข้าไปอยู่อ่ะเฮ้ยใครเข้าไปอยู่ในนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วจะทำไง แล้วทำไงดีอะโดเรมอน
อยู่ที่ไหน
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขอร้องนะขอร้องรีบออกมาเร็วๆนะครับออกมาเร็วๆเข้า
เร็วๆเข้าออกมาหน่อย
ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ที่นี่เองเหรอเจ้ามนุษย์ต่างดาว
เฮ้ย
ฮะ เจ้าน่ะหนีไปไหนไม่พ้นหรอกนะ
ถูกเล่นงานแน่เลย
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย โอ้ย
หยุด
เฮ้ยสะบักสะบอมเลย
เป็นเด็กที่ป่าเถื่อนชะมัด
เฮ้ยแข็งแรงก็ดีแล้วนี่นะ
แต่ว่าฉันจะได้แต่งงานกับชิสุกะเหรอเนี่ย
แต่ว่านะอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะอย่างนั้น
รู้แล้วล่ะนะฉันจะพยายามเป็นผู้ใหญ่ที่เข้าท่าแล้วก็แต่งงานกับชิสุกะให้ได้เลย
โอ้คิดได้อย่างนั้นมันก็ยอดมากเลย
โนบิตะ
เออ
ชิซึกะมาหาน่ะ
ฮะ
เออ
สิ่งรบกวนเลยนะคะ
เขิน
นี่โนบิตะฮะ
โอ้ย
หน้าแดงกระแจแหว
ทำไมถึงต้องเขินขนาดนั้นด้วยล่ะลูกพิลึกคนจังเลย
เอ้ย หน้าแดงเลย เขินเหรอเนี่ยน่ะ